ที่แห่งนี้เดิมทีเป็นเพียงทางแยกธรรมดาแต่ทว่าตั้งแต่เกิดเหตุที่น่าสะเทือนใจในวันนั้นทางมหาลัยก็ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อที่จะทำการขอขมาใครบางคนที่ได้ล่วงลับไปแล้วแต่ถึงแม้ว่าจะสร้างมันขึ้นมาก็ไม่สามารถระงับความแค้นของเธอได้และคนคนนั้นก็คือคุณพิมพ์ชนกเนศิวลาลัยเธอคือคนที่สอนนักศึกษาอยู่ที่แห่งนี้ก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น นี่ไอ้จอนฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะบางคนเขาก็เล่าเกินจริงเรื่องแบบนั้นน่ะใครมันจะไปเชื่อ นี่เบาได้เบานะถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนั้นขึ้นมามันต่างอะไรกับคนที่เขาพูดล่ะมันมีจริงซะที่ไหนล่ะถ้าฉันเจอนะฉันจะตบให้คว่ำเลยโถหยุดเถอะนี่นายไม่รู้อะไรซะแล้วที่นี่เขาว่าใครท้าทายก็ถือว่าต้องเจอดีทุกรายเลยนะ กันและจอนทั้งสองกำลังเดินผ่านศาลเพียงตาในขณะที่จอนนั้นกำลังพูดจู่ๆก็ได้มีเสียงของใครบางคนได้พูดขึ้นมาว่า
นี่ พวกนายมาทำอะไรในที่แบบนี้
เมื่อทั้งสองหันกลับไปมองพวกเขาก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองมาที่พวกเขา นี่ไอ้กันนายเลิกพูดอะไรไม่เข้าท่าได้แล้วนะ มันจะเป็นอะไรไปล่ะเลิกกลัวได้แล้วนี่เธอเป็นใครอ่ะแล้วทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้อ่ะ ในขณะที่กันกำลังพูดหญิงสาวคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีเธอก็ได้จ้องมาที่ตัวของกันและจอน สายแล้วสายแล้วโถเอ้ยเราจะไปเข้าเรียนทันไหมเนี่ยไม่น่าไปอ่านข่าวเรื่องผู้หญิงคนนั้นเลยทำเอาเราแทบไม่ได้นอนเลยอะเมื่อคืนรีบไปเรียนดีกว่า กันเด็กหนุ่มมหาลัยพูดพึมพำกับตัวเองพร้อมกับวิ่งหน้าตั้งมุ่งหน้าไปยังที่ห้องเรียนด้วยท่าทีที่กระตือรือร้น เมื่อเขามาถึงที่หน้าห้องเรียน เฮ้ยไอ้กันนี่นายรีบร้อนไปไหนวะเนี่ยเสียงชายคนหนึ่งได้เอ่ยถาม เดี๋ยวแป๊บนะฉันเหนื่อยหอบจะกินอยู่แล้ว กันพูดไปพลางหายใจเหนื่อยหอบเนื่องจากว่าเขารีบวิ่งมาจึงทำให้ตัวของเขานั้นเป็นอย่างที่เห็น นี่นายจะรีบวิ่งมาอะไรขนาดนั้นหรอวะ ก็เดี๋ยวจะไม่ทันคาบเรียนยังไงอะเดี๋ยวก็โดนหักคะแนนอีกอะไม่เอาหรอก แปลว่านายไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มใช่ไหม อ่านอะไรวะฉันตื่นมาเนี่ยก็รีบอาบน้ำแล้วก็รีบวิ่งมาเลยไม่ได้อ่านอะไรทั้งนั้น ก็นี่ไงอาจารย์บอกว่าให้ไปทำงานกลุ่มมาส่งวันนี้ติดธุระตอนเย็นให้นำมาส่งที่ห้อง อะไรนะแล้วนี่ฉันรีบวิ่งมาเพื่ออะไรกันน่ะรู้งี้น่าจะอ่านแชทก่อนออกมาดีกว่า กันนั้นเขาก็ตัดพ้อก่อนที่ทั้งสองคนจะเดินไปหาที่นั่งทำงาน เย็นในวันนั้น ในที่สุดงานเราก็เสร็จสักทีนี่ก็เลยเวลากินข้าวเย็นของฉันแล้วเหนื่อยจังเลยวุ้ย เอานะชีวิตมหาลัยก็อย่างนี้แหละอย่าไปคิดเยอะเพราะยังไงซะสุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีอยู่แล้วล่ะ ก็จริงของนายอ่ะนี่รีบไปส่งงานกันดีกว่าเดี๋ยวก็ส่งงานช้าเดี๋ยวก็โดนบ่นอีกฉันน่ะเริ่มหิวแล้วซะด้วยสิ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปส่งเป็นเพื่อนนายก็ได้นะเสร็จแล้วเราก็ไปหาอะไรกินกัน เมื่อทั้งสองพูดจบก็ได้เดินมุ่งหน้าไปยังที่ตึกเก่าที่เป็นห้องพักของอาจารย์ ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังเดินมุ่งหน้าไปยังที่ตึกเก่าจอนก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ นี่พวกเราอย่าไปทางเส้นนั้นเลยนะ ทางไหนอ่ะ ก็เส้นทางที่มันต้องผ่านตึกอุสานะฉันกลัว นี่นายอย่าเพิ่งปอดแหกได้ไหมวะทางนั้นไปทางลัดนะเว้ยแล้วอีกอย่างเรื่องที่ได้ยินมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องแต่งก็ไม่มีใครรู้อีกด้วย นี่ฉันจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาจากคนที่เคยเจอแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ ทั้งสองพูดคุยกันไปสักพักก่อนที่จะเดินไปยังตึกที่พวกเขานั้นได้เล่า ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อนคุณพิมพ์ชนกเดิมทีเป็นหญิงสาวที่สวยใครๆต่างก็แอบชอบแต่ทว่าด้วยความมุ่งมั่นและความทะเยอทะยานในการทำงานนั้นจึงทำให้เธอไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักเลยแม้แต่น้อยเพราะเหตุนี้จึงได้เป็นภัยต่อตัวของเธอ ในวันหนึ่งขณะที่คุณพิมพ์ชนกกำลังจะเดินทางกลับที่พักจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งได้แอบเดินตามเธอมาแต่ทว่าตัวของคุณพิมพ์ชนกนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้เธอกำลังถูกใครบางคนได้แอบสะกดรอยตามและที่สำคัญเขานั้นเดินตามมาตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่มีใครรู้นอกจากตัวของเขาคนนั้น เมื่อถึงที่ลับตาคนชายคนนั้นก็ได้เข้าจู่โจมและกระทำชำเราทันทีและเมื่อเสร็จธุระของเขาแล้วก็ได้หลบหนีไปเหลือไว้เพียงแค่คุณพิมพ์ชนกที่กำลังนอนอยู่บนพื้นเสื้อผ้าฉีกขาดและที่สำคัญต้นขาของเธอก็ได้มีเลือดไหลออกมา และหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นตัวของคุณพิมพ์ชนกก็ได้ดูแปลกไปเธอไม่ค่อยร่าเริงแจ่มใสเหมือนเมื่อก่อนทำให้เห็นได้อย่างชัดเลยว่าผิดปกติอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่มีใครสังเกตเห็นเพราะทุกคนคิดว่าเธอน่าจะอกหักหรือไม่ก็น่าจะมีปัญหาซะมากกว่าจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัว จากนั้นได้ไม่นานก็พบว่าคุณพิมพ์ชนกได้แอบตั้งครรภ์แต่ว่าชายคนนั้นเขาได้ข่มขู่เอาไว้ว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจหรือแม้กระทั่งห้ามบอกคนอื่นอย่างเด็ดขาดไม่อย่างนั้นคลิปที่มีอาจจะถูกปล่อยออกไปและเขาก็มักจะข่มขู่เช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งก็ได้มีคนพบศพของคุณพิมพ์ชนกนอนเสียชีวิตอยู่ที่สามแยกในมหาลัยในช่วงนั้นยังไม่มีกล้องวงจรปิดสาเหตุการเสียชีวิตนั่นก็คือถูกข่มขืนและก็ตกเลือดเนื่องจากว่าชายคนนั้นไม่รู้ว่าคุณพิมพ์ชนกได้ตั้งครรภ์จึงได้ทำการข่มขืนและหลังจากเหตุการณ์วันนั้นได้ผ่านไปบางคนก็ได้พบเห็นคุณพิมพ์ชนกยืนอยู่แถวๆสามแยกในบริเวณที่เธอนั้นได้เสียชีวิตบางคนที่ไปลบหลู่หรือทำอะไรที่ไม่ดีส่วนใหญ่มักจะเจอดีและไม่เคยหนีรอดเลยสักราย เรื่องนี้จึงเป็นที่หนาหูเป็นอย่างมากทางมหาลัยจึงได้ทำการสร้างศาลเพียงตาให้แก่คุณพิมพ์ชนกตามที่ได้เห็นในปัจจุบันแต่ถ้าหากถามว่ายังมีคนกล้าลบหลู่ไหมแน่นอนยังมีคนจำพวกนี้หลงเหลืออยู่บางคนได้ยินเพียงแค่ว่าเพื่อนจะมาที่นี่แต่ไม่รู้ว่าที่เสียชีวิตไปนั้นนั่นเป็นเพราะเรื่องเล่าที่เจอมาหรือไม่ นี่ไอ้จอนฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะบางคนเขาก็เล่าเกินจริงเรื่องแบบนั้นน่ะใครมันจะไปเชื่อ นี่เบาได้เบานะถ้าเกิดว่าเราเจอแบบนั้นขึ้นมามันต่างอะไรกับคนที่เขาพูดล่ะ มันมีจริงซะที่ไหนล่ะถ้าฉันเจอนะฉันจะตบให้คว่ำเลย โถหยุดเถอะนี่นายไม่รู้อะไรซะแล้วที่นี่เขาว่าใครท้าทายก็ถือว่าต้องเจอดีทุกรายเลยนะ กันและจอนทั้งสองกำลังเดินผ่านศาลเพียงตาในขณะที่จอนนั้นกำลังพูดจู่ๆก็ได้มีเสียงของใครบางคนได้พูดขึ้นมาว่า
นี่ พวกนายมาทำอะไรในที่แบบนี้
เมื่อทั้งสองหันกลับไปมองพวกเขาก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนจ้องมองมาที่พวกเขา นี่ไอ้กันนายเลิกพูดอะไรไม่เข้าท่าได้แล้วนะ มันจะเป็นอะไรไปล่ะเลิกกลัวได้แล้วนี่เธอเป็นใครอ่ะแล้วทำไมฉันจะมาที่นี่ไม่ได้อ่ะ ในขณะที่กันกำลังพูดหญิงสาวคนนั้นก็ได้เดินเข้ามาใกล้ๆจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีเธอก็ได้จ้องมาที่ตัวของกันและจอนทำเอาทั้งสองแทบจะฉี่ราดกันเลยทีเดียวกันที่ได้เห็นดังนั้นเขาก็ได้วิ่งหนีไปส่วนจอนนั้นก็ยืนอยู่กับที่เนื่องจากว่าขาของเขาเองก้าวไม่ออกจึงทำให้เขาวิ่งตามกันไม่ทันและในตอนนี้เขาก็ทำได้เพียงแค่ท่องคาถาและภาวนาในใจจากนั้นตัวของจอนก็ได้ล้มหมดสติไปภาพที่เขาได้มองเห็นล่าสุดนั่นก็คือภาพหญิงสาวที่กำลังเดินเข้ามาหาตัวเอง ส่วนกันที่ได้วิ่งหนีไปเขาก็ต้องผงะกับหญิงสาวที่ยืนอยู่ต่อหน้าของตน อย่านะอย่าเข้ามาใกล้ฉันออกไปเดี๋ยวนี้ กันร้องตะโกนโวยวายเสียงดังลั่นเขานั้นกลัวจนตัวสั่น นี่ต้องเป็นความฝันตื่นตื่นดิอย่างไรซะผีก็ไม่มีอยู่จริงหรอกทำไงดีวะใครก็ได้ช่วยด้วย ยิ่งเขาพูดพึมพำมากเท่าไหร่หญิงสาวคนนั้นก็ได้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในเช้าวันต่อมาก็ได้มีคนพบศพนักศึกษาชายสองคนได้นอนเสียชีวิต สาเหตุนั้นก็ยังทราบไม่แน่ชัดเลยว่าเกิดจากอะไร จนกว่าจะนำไปพิสูจน์อีกที แต่บางคนก็รับรู้ว่าเรื่องนี้มันคืออะไร เพราะสถานที่ที่พวกเขาเสียชีวิตนั้นอยู่ใกล้กับศาลเพียงตาของคุณพิมพ์ชนก และตุ๊กตาที่ยืนอยู่ในศาลเพียงตานั้นได้ยิ้มออกมาอย่างพึงพอใจ และที่สำคัญไม่มีใครสังเกตเห็นเลย แม้แต่คนเดียว